สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ
ยังลูกยัง
เปิดเฟซ ตอนนี้น้องมาถึงแล้วครับน้องอิงมาถึงแล้ว
ไปแล้ว
พี่วิครับ น้องอิงมาถึงแล้ว
ไปแล้ว
เปิดไฟเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วหลุดเบิ่ง ว่าจะอ่านแล้วก็ออกไหมปั๊บปั๊บ
บ่เห็นบ่เห็น
มาได้มากครับพี่น้องปากทางบ้านเก่าพันทองครับ บรรณางาน190 บาทครับตามป้ายนะครับ190 บาทครับมาบ่ได้เขาคุมปิดครับ1วัน119 บาทครับ3วัน333 บาทครับถ้าเข้าไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจเลยนะครับ เข้ามาเด้อพี่น้องครับ กีฬาตอนนี้
ตามมานะคะทุกคนมาให้กำลังใจเยอะๆนะคะ
กลับรังแล้ว
ถึงตี 4นะคะ
ข้าวเข้ามาตอนนี้ เดี๋ยวสิไปได้นะครับเนาะ ครับหมด ตอนนี้ครับ
เอามานี่แล้ว
บอกแล้วอย่าไปหาสาบานไว้ไปช่วย
ไผ บอกไปทั่วอีกแล้ว
ใช่ข่อยปะนั่นบอกว่าโตขึ้นโตขึ้นอยากเป็นยูทูบเบอร์
ค่ะขอลูกคู่นะจ้า
ปะนั่นบอกว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ว่าเห็นปะ
เรียบร้อยค่ะ เสื้อลายนี้ นี่มีแต่ไซส์ XL 6XL เหรอ
วันพฤหัสครับพี่น้อง
พออาชิตาก็ได้ลดหุ้นไซส์ได้น่ะ
นี่ แม่แม่ FC เริ่มทยอยมาแล้วครับ อู้ เอฟเฟกต์จอนี่สมจริงจังเลย
มาแล้ว
เอายิงฉุบกันเอานะ
สวัสดีครับบ้านพ่อฮักแม่ฮัก สวัสดีทุกคนนะครับ
เป่ายิงฉุบกันเอาของคนก็คือ อันของสาว หมวกไง
จากก็ได้
ต่อไปลูกสาวเนาะ
อ่ะพี่หมอนพละอัน
สามอัน
แล้วเอาสีนี่ เอาสีนี่
วัยรุ่นของแท้
มาใส่ถูกทางมือนี่ แล้วอีแม่ได้มาฝาก
โอ้ย ใจแล้ว
จะไปอะไรได้สักอย่าง
เต็มเดียว
เต็มที่3 วัน
ไม่ถึงค่ะนี่ครึ่งวันนี่
หกแล้ว
ถ่ายแล้วเลยวะ
หกแล้ว
เขินไปหมดรก
รถสปอร์ตนะ ไม่รับพูด
มาแม่โซดาไทย
นี่ไงมันติดของเต็ม กำลังมา
บอกให้ว่าเป็นแอดมินยังมาเขียนค่ะ
ชัดบ่
บอกให้มาถ่ายคลิป
ชัดบ่แว่นน่ะ
ว่า
มายืนจำคนไทยตัวละ
ไลฟ์สดอยู่
สวัสดีครับพี่น้อง
อู้เจล เจลทุก บาสตะเวนครับแจงกันฟางพี่น้องแจงนะครับ
ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว
เดี๋ยวไปเลยบ้าง
นี่ก็บรรยากาศสดๆจริงๆนะฮะแต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะโหลดได้อีกตอนไหน แต่ตอนถ่ายนี่สดจริง
บอกแล้วอย่าใส่เน็ต9 บาท
เก้าสักที ใช่
จะใส่ใน200ใส่ใน9 บาท
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยบอกเลย
ได้เว้นไหมพุ่นอ่ะ พี่กับน้องได้เว้นไหม
สวยแพ็คคู่เลย
ประกาศใส่สระเถา
เป็นน้ำแว่นได้เนาะ
แม่เป็นน้องแว่น
10 ตัว1,000
แว่นก็ดี
เขาโสดทุกคนเมื่อไหร่เป็นน้องแว่น
แว่นมันก็ดี
เราอย่าโทษตัวเอง ให้โทษอย่างอื่นไปก่อน ตีซี่ได้จ้ามือนี่
ตีซี่เหรอครับ
ตีซี่ได้จ้ะโอ้คือแจงเนี่ย
ตี
ใช่อันนี้แล้วมันแจง
มาได้เลยนะครับพี่น้องที่ดินแก่นนะ
ครับตอนนี้ใช่
ตรงนี้คือที่ดินแก่น
ปากทางเข้าบ้าน
มีแมงทอด
พานทองชลบุรี
มียำแซ่บ
มั่วอีกแล้ว ปากทางเข้าบ้านเก่า
เอาก็ถือว่าปากทางเข้าบ้านเก่าพันทองชลบุรี
บ่แม่นได้ยินปากทางเข้าบ้านชนพานทองชลบุรี เก่าเสีย
พี่น้องมาได้มากนะครับผมครับ
พี่แจ๊ค
ครับตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาแล้วโอเคครับพี่น้องสำหรับที่นี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
เขาจะช่วยคนที่ซื้อเสื้อลูกสาว ช่วย
ผู้ใดมาได้ซื้อบัตรครับผู้ใดมาได้ซื้อบัตรนี้นะครับมีบัตรมีบัตร
มีบัตรหน้างานวัน
โอ้เที่ยง
ด้วยนะคะ
บัตรละร้อยบัตรละร้อย
บัตร
120
เอา120เหรอ
เจ้าก็ขาย
120
120จ้า
วัดยังเกาะ
บัตรแข็ง
เอามา500แต่ว่าไม่ได้ดูราคา
วัดบ้านหนองคู
วัดบ้านหนองคู
วัดบ้านหนองคูค่ะวันที่1 พฤศจิกายน
วัดบ้านหนองคูวันที่
บัตร120 บาท
พฤศจิกายน
ซื้อได้เลยนะ ว่าไงเปิดกล้องเลย
120 120 บาท บัตรแข็ง
แล้วเห็นบอกว่าจะสนับสนุนอะไรตัวละ100อะไรนะใครซื้อเสื้อ เนี่ยคุยกับลูกหน่อยเนี่ยลูกอยู่นี่ เอาอยู่เนี่ย ที่ซื้อไม้ให้ลูกสาว 10 ตัวใช่ไหมเดี๋ยวบอกกับท่านกล้าไว้
กำนันครับมา ขายบัตรนะครับกำนันครับ
โอเคโอเค
กับนั่นเอกเตี่ย
โอเคโอเคโอเค
โอเคเข้าใจแล้วครับ
เท่ไหมที
ตอนนี้ ใครซื้อเสื้อลูกสาว
ลดราคาพิเศษ 10 ตัวค่ะ 10 ตัวค่ะจาก 350 เหลือ 250 บาทเท่านั้นค่ะ
มาก่อนได้ก่อนนะครับ มีแค่10 ตัว
มีแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะคะ
จากพ่อฮักเกาหลีไอ้อุ้ยบ่าวอุดรครับ
ผู้เดียวได้หนิไม่เอาแต่บอก
ว่าไง
ไปกด
จัดอะไรตอนนี้ ที่อยู่หน้างานอยู่
มันไปโดนได้ยังไง
ตอนนี้พี่จัดตัวป่วนไม่ได้เลย ใครที่อยู่
ตะกร้าน้อยแม่
ใครที่
ตะกร้าน้อยเลยแบบว่าได้ใส่ตะ
จัดการไปก่อน
คุณล่ะคุณล่ะ ตะกร้าแม่
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งให้ เบิ่งอีกครั้งหนึงนะครับ ตอนน้อง เข้าไปข้างใน ตอนนี้อยู่ข้างนอกฟ้าเริ่มแจ้งมาแล้วครับฟ้าแจ้งแล้ว
เขาบอกเดี๋ยวนายยังเนี่ยเขาบอกอย่าเพิ่งนะ
สามารถอุดหนุนบัตรหน้างานได้ วันนี้บัตร ราคา 190 บาท หรือพี่น้องสิเหมากลุ่มปิดครับ 6 มื้อ 666 3 มื้อ 333 1 วัน 119 ครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ